ทุกคนตอนนี้กำลังกวนถั่วอยู่นะคะ นี่คือนักเรียนนะคะ นักเรียนตัวน้อย นี่คือเชฟกระทะน้อย กระทะเหล็ก กระทะเด็ก เชฟกระทะเด็กค่ะ เมื่อกี้นี่กวนไปแล้ว ตอนนี้นี่ก็คือคุณแม่นะคะกำลังกวนอยู่นะคะ คุณแม่ของเชฟกระทะเด็กอยู่นะคะ เมื่อกี้เชฟกระทะเด็กกวนค่ะ ตอนนี้ถั่วจะเริ่มเหนียว เชฟกระทะเด็กกวนไม่ได้แล้ว เพราะเดี๋ยวถั่วจะไหม้นะคะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพอถั่วแห้งจะถ่ายใหม่แล้วก็เดี๋ยวดูวิธีการทำแป้งทำแป้งนะจ๊ะมาเรียนด้วยกันเลย มาเรียนด้วยกันเลยกับสองเชฟกระทะเด็กกับเชฟกระทะใหญ่ <laughs> ผู้ใหญ่ พูดไม่เป็นอ่ะ พูดยังไงคะนิชา พูดพูดไงดีคะอ่ะเชฟกระทะแม่ อ๋อ นิชาบอกว่าเชฟเชฟกระทะแม่ค่ะ
แม่ลูก
อ่าเชฟกระทะแม่ลูกค่ะ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำแป้งปั้นแป้งกันเนาะตอนนี้ถั่วก็ใกล้ที่จะแห้งแล้วนะคะ จะใช้ได้แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิธีการทำแป้งกันเนาะ นี่เชฟกระทะเด็ก <laughs> เชฟกระทะเด็ก
เด็ก
คือเชฟสองแม่ลูกนะคะ
เชฟเบบี
ตอนนี้มาเรียนทำขนมซาลาเปาทอดหรือลูกงานหรือลูกอีดุยนะคะ เพื่อเอาไปขายนะคะ สร้างอาชีพได้นะคะทุกคน
ต่อทุน สร้างอาชีพ
นี่ดู
เลี้ยงครอบครัว
ดูเชฟกระทะน้อยกำลัง
ช่วยกันกับแมม่
คนช่วยแม่ใหญ่เลยคะ
ช่วยกันกับแม่
เชฟสองแม่ลูกกำลังช่วยกันกวนถั่วนะคะ จะได้แล้วค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ
แม่ทำลูกขาย
แล้วค่ะ ตอนนี้แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ จบแล้วค่ะปิดแก๊สแค่นะคะ
พอแล้วค่ะแห้งแล้วนะคะ เราจะไปปิดแก๊สก่อน ไปปิดตรงหัวนู่นนะนู่นหัวนู่นปิดหัวนู่นเลย
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ปิดหัวแก๊สเลยนะคะ
แล้วก
เราก็จะทำถั่วอย่างเงี้ย
็ ให้มันให้ให้เย็น
เนี่ยเนี่ย เราจะแผ่ให้มันเย็นนะคะ
ให้มันเย็นใช่ไหมคะ
ให้ระบายความเย็น ระบายความร้อนออก
ระบายความร้อนอันนี้ไม่ได้ค่ะ
แผ่ให้บางๆเลยค่ะ เพื่อเราจะระบายความร้อนของถั่วออกนะคะ เพื่อถั่วจะได้เย็นไวๆนะคะช่วยกันอีกแล้วสองแม่ลูก <laughs> กำลังระบายความร้อนของถั่วออกนะคะ เพื่อถั่วจะเย็นไวๆนะคะ ทุกคนต้องทำแบบนี้นะคะเราต้องแผ่ถั่วให้บางๆไปที่ขอบกระทะเลยนะคะ รู้สึกเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ แผ่ถั่วออกนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตรงกระทะ แล้วก็จะใช้นี้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนออกอ่าทำค่ะ
ค่ะ
ระบายความร้อนออกนะคะ อ่า พอทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ฝางอย่างนี้เลยค่ะ ฝางเลยค่ะ อ่า นั่นแหละค่ะ ฝางเลยค่ะ อ่า ตอนนี้กวนถั่วเสร็จไปอีกหนึ่งคลิป เดี๋ยวมาดูวิธีการทำแป้งต่อเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน